สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CGS-CIMB Research Live ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็สรุปว่า อี ซี บี นะคะ ออกมาขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ก้องมีมุมมองว่ายังไงบ้างคะ
ก็นะครับแนวโน้ม ตัวทิศทางตลาดก็ถือว่า ดีขึ้นตั้งแต่วัน ที่เราบอกว่าตัวดัชนีนะครับน่าจะผ่านจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด นะครับมันก็ พยายามลงมาทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย สองสามวันหลังเนี่ย ก็เริ่มดีดตัวอย่างที่เห็นนะครับ สถานการณ์ โดยทั่วไปนะครับถ้าเราดูจาก แรงซื้อแรงขายในประเทศเนี่ยนะครับปรากฏว่ากองทุนเริ่มที่จะกลับมาก็คือไม่ขายหุ้น นะครับมีการซื้อ นะครับถึงเมื่อวานแม้ว่าไม่มากแต่ว่าก็ หยุดการขายในขณะที่ต่างชาติกลับมา ซื้อหุ้นคืนใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นตรงนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นปัจจัยในเชิงบวกนะครับ แต่ถ้าดูจากสัญญาณจากภายนอกเนี่ยก็ถือว่าเริ่มที่จะดีขึ้นและก็ชัดเจนมากนะครับ ในแง่ของตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองนะครับใน เริ่มปรับตัวขึ้นติดต่อกันได้เป็นวันที่สามวันที่สี่นะครับ แล้วก็ ตัว ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับน่าจะทะลุ สี่พัน จุดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆ สี่พัน จุดนะครับเมื่อคืนก็บวกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพ รวมๆแล้วเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า บรรยากาศนะครับในการ ลงทุนเนี่ยก็ ตลาดเนี่ยน่าจะรับข่าวในเชิงลบไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ ตัวในฝั่งของทางยุโรปเองเหมือนน้องปุ๊กบอกเมื่อกี้คือว่า ทาง อี ซี บี ก็ขึ้นดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดนะครับก็ตลาดคาดบางอันก็คาด ศูนย์จุดสองห้า บางอันก็ ศูนย์จุดห้า นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ระยะหลังก็ ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่ง เมื่อคืนนี้การขึ้นที่ระดับนโยบายดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยปรากฏว่า ตลาดหุ้นในยุโรปก็ไม่ได้ตอบสนองในเชิงลบนั่นก็หมายความว่าเขาคาดกันไว้แล้วว่าจะขึ้นอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับเรามองว่าตัวทิศทางตัวตลาดหุ้น นะครับน่าจะเริ่ม มีการ ดีดตัวกลับไปถึงระดับหนึ่งต้องบอกว่าระดับหนึ่งนะครับคือเป็นตอนนี้อยู่ในช่วงของการ rebound แล้วก็อาจจะต้องดู เรื่องของ การขึ้นดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าของธนาคารกลางสหรัฐว่าเขาจะขึ้นเท่าไหร่นะครับถ้าขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตามตลาดคาดเนี่ย ก็มองกันว่าตลาดน่าจะตอบสนองในเชิงบวกนะครับ แล้วก็ตัวเลขของงบในไตรมาสสองของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่กำลังทยอยประกาศเนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาคาดว่า จะโตอยู่ประมาณ ห้าจุดหก ตอนนี้ออกมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหุ้นในใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรากฏว่ามันโต ห้าจุดเก้า นะครับโตขึ้นไป ก็ค่อยค่อยโตขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในแง่สองอันนี้นะครับถ้าเราดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยปัจจัยในเชิงลบตอนนี้เนี่ยครับ มันมีอยู่แต่ว่าในเรื่องของ ความกังวลในเรื่องของการถดถอยทางเศรษฐกิจนะครับยังมีอยู่ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเรามาดูในตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยครับถ้าเราดูจาก ภาพใหญ่อีกภาพหนึ่งก็คือเราดูจากตัวของ การกลับตัวมันมีสัญญาณบางสัญญาณที่เกิดการกลับตัวนะครับ อย่างเราดูจากตัวของรูปด้านซ้ายเนี่ยนะครับเราเปรียบเทียบนะครับตัวของ dollar index ซึ่งเป็น ตัวค่าเงินดอลลาร์ที่เปรียบเทียบกับบาสเกตในประมาณ สี่ห้า สกุลหลักของโลกเนี่ยนะครับปรากฏว่าเส้นสีเหลืองเนี่ย นะครับ มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าค่าเงินตัว dollar index มันปรับมันแข็งตัวนะครับ ถ้าเราลากเส้นสีเหลืองนี้นะครับยาวไปต่อเนี่ยครับ ปรากฏว่ามัน นะครับมันมี เคยขึ้นสูงกว่านี้นะครับที่ร้อยประมาณร้อยเก้า ร้อยสิบเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาที่ประมาณร้อยเก้า แล้วก็ไม่ผ่านร้อยเก้านะครับคือเส้นสีเหลืองเนี่ยไม่ผ่านเส้นร้อยเก้า แล้วมันก็มีการปรับเริ่มปรับตัวลงในช่วงที่ dollar index นะครับ เริ่มย่อตัวลงหรืออ่อนตัวลงเนี่ยปรากฏว่ามันมีสัญญาณซื้อคืนนะครับสินทรัพย์เสี่ยงบางสินทรัพย์ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะตัวของ บิตคอยน์ นะครับถ้าเราดูจริงสินทรัพย์มีหลายอันนะครับแต่ว่าในที่นี้เราดูผ่าน บิตคอยน์ นะครับปรากฏว่า บิตคอยน์ เนี่ยครับ หลังจากจากที่เคยลงมาเส้นสีน้ำเงินจากรูปด้านซ้ายนะครับ ลงมาพอถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ มันก็ทรงตัวแล้วก็มันเริ่มดีดตัวกลับตอนนี้ดีดตัวกลับมาที่สอบประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับมันเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ บ่งชี้ถึงว่าตัวของ สัญญาณบางสัญญาณเนี่ยเริ่มมีการกลับตัวหลังจากที่ตลาดเนี่ยคลายความกังวลในเรื่องบางเรื่องนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ เราคิดว่า แรงซื้อที่เข้ามาในตลาดของตัวตลาดหุ้นเกิดใหม่หรือตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้เนี่ย มันเกิดจาก การ วิเคราะห์ในเรื่องของ สองเหตุการณ์ก็คือว่าเรื่องที่เกิด การถดถอยทางเศรษฐกิจหรือ recession กับตัวของ financial crisis นะครับ เดิมทีเนี่ยเราคิดว่านะครับนักลงทุนไปมองว่าการถดถอยกับ financial crisis คืออันเดียวกันนะครับคือผลผลอันเดียวกันหรือมองไปทางเดียวกันแต่จริงๆแล้วถ้าเราแยกออกมาเป็นผลกระทบนะครับปรากฏว่าการเกิดภาวะถดถอยกับ financial crisis เนี่ยนะครับถ้าเราดูจากรูปด้านขวาเนี่ยนะครับ มันจะเห็นความแตกต่างที่เราจะแยกให้ดูนะครับ เราดูง่ายๆนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด financial crisis เนี่ยครับ financial crisis เนี่ยมันก็คือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเลย ซึ่งใหญ่มากมันจะเกิดในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็คือตอนช่วงสงครามโลกครั้งนะครับหลังไอ้ช่วง Great Depression นะครับ แล้วก็ช่วง สองพันแปด เนี่ยพวกนี้เรียกว่า financial crisis ได้ กับ การถดถอยทางเศรษฐกิจหรือ recession เนี่ยนะครับคือการถดถอย การถด การหดตัวนะครับของการเติบโตของ จี ดี พี สองไตรมาสซ้อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของ technical recession แล้ว ไอ้ที่เป็นแท่งบางๆนะครับขยายรูปหน่อยครับแท่งบางๆนะครับ มันก็คือการถดถอยทางเศรษฐกิจนะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบนะครับการถดถอยเศรษฐกิจเนี่ยเปรียบเทียบกับ financial crisis ที่เกิดเนี่ย ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัวตลาดหุ้นดัชนี ดาวโจนส์เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างชัดเลยครับว่า ช่วงที่เกิด financial crisis เนี่ยนะครับก็คือเวลามันเกิดแบบวิกฤตทางเศรษฐกิจใหญ่ๆเนี่ย ดาวโจนส์เนี่ยจะลงมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูจากรูปนะครับความแกว่งตัวดูจากแถบ ถ้าแถบกว้างๆหนาๆนี่ก็คือ financial crisis ถ้าแถบเล็กๆก็คือการถดถอยทางเศรษฐกิจ recession นะครับในขณะที่การเกิด recession เนี่ยนะครับตัวของ การถดถอยทางเศรษฐกิจเนี่ยการปรับตัวลงของตัวดาวโจนส์จะลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยดาวก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นสหรัฐมันลงไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันไม่ได้เกิดการ financial crisis แต่มันเกิดการถดถอยเพราะฉะนั้น เมื่อเกิดการถดถอยเนี่ยนะครับการตอบสนองของตลาดหุ้นเนี่ยในที่อดีตเนี่ยนะครับมันควรจะต่ำกว่านี้เพราะฉะนั้นมันเลยมีแรงซื้อคืน นะครับสินทรัพย์เสี่ยง เข้ามาตอนนี้นะครับอันนี้สรุปง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่า นะครับในสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ น่าจะมีแนวโน้มที่เห็นความชัดเจนเลยหลังจากการปรับขึ้นผลการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับโดยเฉพาะถ้าเขาขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับน่าจะทำให้ตัวตลาดหุ้น ทั่วโลกหรือตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อโดยเฉพาะของเราเองนะครับ ในเดือนสิงหาเนี่ยเรามองว่าตัว แนวโน้มดัชนีเซ็ตเนี่ยนะครับขึ้นน่าจะขึ้นอย่างต่ำนะครับที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับถ้าผ่านไปได้นะครับ ในเดือนสิงหาเนี่ย มันจะไปกรอบที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบถึงสี่สิบ ตรงนั้นเพราะว่าถ้าเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปวันจันทร์เราจะทำให้เห็นนะครับว่าค่าเฉลี่ย ของเซ็ตรายเดือนนะครับเป็นสิบสองเดือนเนี่ยเราจะให้ดูว่าเดือนสิงหาเนี่ยค่า ตัวดัชนีเซ็ตขึ้นเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับเพื่อเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าเดือนหลายเดือนหลายๆเดือนที่ผ่านมาเดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนหนึ่งที่ดัชนีเซ็ตขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้เนี่ยครับเรามองว่าเปิดขึ้นมาวันนี้นะครับตัวดัชนีน่าจะ ขึ้น บวกต่อนะครับใกล้ทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คือวันนี้อาจจะยังไม่ยืนไม่ได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ โอ้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแต่ว่าอาจจะเข้าไปทดสอบที่ใกล้ๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของ ตัวของที่โตจากภายในวันนี้เราคิดว่าน่าจะนำตลาดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะครับ วันนี้เนี่ยเรามองแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับส่วนแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แนะนำนะครับก็มีตัว Home Pro นะครับ เค เค พี เค ที บี นะครับก็ถือว่างบออกมาค่อนข้างจะดี ดีมากๆนะครับดีกว่าคาดแล้วก็ตัวของ เอส ซี บี ซึ่งถือว่ายัง laggard อยู่นะครับก็ กลยุทธ์การลงทุนก็นะครับมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกับน้องบุ๊กต่อเลยครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็ไปกันที่ธีม play เลยค่ะสำหรับธีม play วันนี้นะคะเราก็แนะนำเป็นหุ้นกลุ่ม Anti Commodity นะคะ โดยราคาน้ำมันดิบที่ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนสิงหาคมเนี่ยปรับลดลงมา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังมีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยได้กลับมาส่งก๊าซให้กับยุโรปผ่านทางท่อส่ง Nord Stream หนึ่ง แล้วนะคะ โดยท่อ Nord Stream หนึ่ง เนี่ยเป็นท่อที่มีการส่งก๊าซมากกว่า หนึ่งในสาม ของรัสเซียให้แก่ยุโรปค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือนักลงทุนที่กังวลว่าธนาคารกลางยุโรปที่ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยได้ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำมันค่ะ นอกจากนี้นะคะ สัญญาน้ำมันดิบที่ถูกกดดันจากสต็อกน้ำมันเบนซินของสหรัฐที่พุ่งขึ้น สามจุดห้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง สี่แสน บาร์เรลค่ะ รวมทั้งรายงานว่าลิเบียเนี่ยเริ่มกลับมาผลิตน้ำมันดิบอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ระงับการส่งออกในสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นปัจจัยกดดันราคาน้ำมันได้ค่ะ เราก็เลยแนะนำซื้อเก็งกำไรหุ้นที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากการที่ราคาน้ำมันดิบปรับลงแรงนะคะ อย่าง เอส ซี จี พี ค่ะ เอส ซี ซี อี พี จี Tasco B กิม จี พี เอส ซี ซี เค แล้วก็ สเต็ก ค่ะ ส่วน Fundamental Stock วันนี้นะคะก็จะมี สอง ตัวค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นโอสถสภาค่ะ โอสถสภานะคะ คาดว่าจะรายงานกำไรสุทธิไตรมาส สอง ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ลบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ต่ำสุดตั้งแต่ ไอ พี โอ มาในเดือนตุลาคมปี หกสิบเอ็ด เลยค่ะ โดยสาเหตุหลักนะคะก็จะมาจากยอดขายเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศที่อ่อนแอ ต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น ค่าใช้จ่ายจากการขายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เงินปันผลจากยูนิชามที่ลดลงค่ะ สำหรับยอดขายในไตรมาส สอง นะคะ เราก็คาดว่ายอดขายเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศของโอสถสภาเนี่ยมีแนวโน้มลดลง หกเปอร์เซ็นต์ year on year จากราคาขายที่สูงขึ้นของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ ราคา สิบสอง บาทต่อขวดนะคะ จากสูตรเดิมเนี่ยที่ราคาเพียง สิบ บาทต่อขวด ก็ทำให้ส่วนแบ่งการตลาดลดลงค่ะ ส่วนยอดขาย Functional Drink เนี่ยคาดว่าจะเติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งจะทำให้ยอดขายเครื่องดื่มทั้งหมดในประเทศโดยรวมแล้วเนี่ยลดลง สองเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยอดขายในต่างประเทศเนี่ยยังคงรักษาโมเมนตัมการเติบโตได้ดี โดยคาดว่าจะโต แปดเปอร์เซ็นต์ year on year จากยอดขายในเมียนมาที่ฟื้นตัวแข็งแกร่งค่ะ ส่วนอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ไม่น่าไม่น่าจะดีขึ้น Q on Q เหมือนที่คาดไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เนื่องจากว่าต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายช่วงตอนเปลี่ยนสูตร เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราคาดว่าอัตราอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ จะดีขึ้น Q on Q ในไตรมาสที่ สาม แล้วก็ไตรมาสที่ สี่ ค่ะ เนื่องจากแรงกดดันด้านต้นทุนวัตถุดิบที่ลดลง สายการผลิตที่กลับมามีประสิทธิภาพ แล้วก็ยอดขายที่เพิ่มขึ้นจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรใหม่ที่มีอัตรากำไรสูงค่ะ จากปัจจัยกดดันต่างๆนะคะ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยที่คาดว่าจะไม่เพิ่มราคาขายให้กับให้ตรงตามที่ OSP เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็คาดว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันด้านราคาได้ เราก็เลยคาดว่า OSP จะสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดต่อไปนะคะ แล้วก็ได้มีการปรับลด อี พี เอส ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลง ห้าจุดห้า ถึง สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อสะท้อนการสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดนะคะ แล้วก็อัตราอัตรากำไรขั้นต้นที่น้อยกว่าคาดการไว้ในไตรมาส สอง ค่ะ แล้วก็ปรับลดคำแนะนำนะคะ เป็นถือค่ะ ราคาเป้าหมาย สามสิบสี่จุดห้า บาทค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นศุภาลัยค่ะ เราก็คาดว่าจะประกาศงบวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะคะ โดยเราคาดกำไรสุทธิไตรมาส สอง อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท บวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year บวก สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากรายได้และอัตรากำไรขั้นต้นที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้น และแรงหนุนจากการโอนคอนโดที่อยู่อาศัยแนวราบที่แข็งแกร่งขึ้นค่ะ โดยสำหรับปีนี้เราก็คาดว่ากำไรสุทธิจะสูงสุดในไตรมาส สาม ไม่ก็ไตรมาส สี่ นะคะ จากยอดโอน แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นจากการลงทุนในออสเตรเลียค่ะ ในปี ยี่สิบสอง นี้นะคะ ศุภาลัยก็ยังคงตั้งเป้าการเปิดตัวโครงการใหม่ สามสิบสี่ โครงการค่ะ มูลค่า สี่หมื่น ล้านบาท และมีเป้ายอดขายล่วงหน้าที่ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยยอดขาย Presale ในครึ่งปีแรกนะคะ ก็คาดว่าจะคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีค่ะ ส่วนครึ่งปีหลังก็คาดว่าจะมีปัจจัยกดดันเพิ่มเติมนะคะ จากเงินเฟ้อที่กดดันต้นทุนนะคะ แล้วก็การปรับเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะสร้างแรงกดดันต่อกำลังของผู้ซื้อนะคะ ทางบริษัทก็ได้ประเมินต้นทุนการก่อสร้างนะคะ เพิ่มขึ้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะรักษาอัตรากำไรขั้นต้นแล้วเนี่ยบริษัทก็คาดว่าจะขึ้นราคาบ้าน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อส่งต่อต้นทุนไปยังผู้ซื้อค่ะ แล้วก็คาดว่าการคาดการณ์ของเราแล้วก็เป้าหมายของบริษัทสำหรับรายได้ที่อยู่อาศัยปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเนี่ยจะสามารถทำได้นะคะ จากความต้องการที่แข็งแกร่งสำหรับคอนโดพร้อมอยู่ แล้วก็ backlog หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทที่จะรับรู้ในครึ่งปีหลังค่ะ แล้วก็คงคำแนะนำซื้อนะคะ ด้วยราคาเป้าหมาย ยี่สิบห้าจุดสองห้า บาทค่ะ ต่อไปเชิญพบกับเทคนิคของพี่ลองเลยค่ะ
ต่อที่การวิเคราะห์ทางเทคนิค SET Index เมื่อวานปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก จุด ปรับตัวเพิ่มขึ้น เจ็ด จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานเนี่ยตัวของ SET Index ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่ตัวของ SET Index เนี่ยปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับของกรอบแนวโน้มขาลงที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็สามารถติดกลับเนี่ยขึ้นไปได้ทำให้แนวโน้มของตัว SET Index เนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ตามกรอบแนวโน้มขาลง ถ้าสามารถทะลุผ่านแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปได้เนี่ยตัวของ SET Index จะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยต่อเนื่องไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตามกรอบแนวโน้มขาลง หุ้นในทางเทคนิคที่น่าสนใจเนี่ยตัวแรกจะเป็นตัวของ Home Pro แนะนำซื้อ ราคาหุ้น Home Pro เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงต่อเนื่องไปสร้างฐานที่บริเวณจุดต่ำสุดเดิมแถวๆ สิบ สองจุดห้า ถึง สิบสาม บาท แล้วก็สามารถติดกลับเนี่ยขึ้นไปได้ทำให้แนวโน้มของราคาหุ้นโฮมโปรเนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ สิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ สิบสี่ บาท แนะนำซื้อตัวของ Home Pro โดยมีแนวรับที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสองจุดแปด Stop Loss ถ้าราคาหุ้นเนี่ยปิดต่ำกว่า สิบสองจุดสี่ ลงไป อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ Synnet แนะนำซื้อราคาหุ้น Synnet เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลง ต่อเนื่องแต่ปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเบาบางในขณะที่ราคาหุ้นล่าสุดเนี่ย มีสัญญาณของการทะลุผ่านแนวต้านของเส้นแนวโน้มขาลงเนี่ยขึ้นไปทำให้แนวโน้มของราคาหุ้นในระยะสั้นเนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ สิบเก้า แล้วก็ สิบเก้าจุดสี่ แนะนำซื้อตัวของ Synnet โดยมีแนวรับที่ สิบเจ็ดจุดเก้า แล้วก็ สิบเจ็ดจุดหก Stop Loss ถ้าราคาหุ้นเนี่ยปิดต่ำกว่า สิบเจ็ด บาทลงไป ส่วนของตัว ที เอฟ อี ซี เอส ห้าสิบ ยู สองสอง เอ่อ เมื่อวานเนี่ยปิดที่ เก้าสามเจ็ด ปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ เก้าสามศูนย์ ก่อนที่จะดิดกลับเนี่ยขึ้นไป ซึ่งเราแนะนำให้ Open Long ในตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองสอง ที่ระดับ เก้าสามห้า แล้วก็ เก้าสามสอง เนื่องจากโครงสร้างของการฟื้นตัวเหนือแนวรับของกรอบแนวโน้มขาลงเนี่ย เอ่อ เราคาดว่าในตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองสอง เนี่ย เอ่อ น่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ เก้าหกศูนย์ เนี่ยเป็นด่านสำคัญ ก็ยังแนะนำให้ Open Long ในตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองสอง โดยมีแนวรับที่ เก้าสามห้า แล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ เก้าห้าศูนย์ กับ เก้าหกศูนย์ เป็นจุด Take Profit สำหรับการลองในช่วงสั้น ในฝั่งของตัวทองคำ ราคาทองเมื่อคืน เกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับของกรอบแนวโน้มขาลงที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ที่เป็นจุดต่ำ ของตัวราคาทองคำเมื่อคืนก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ เราคาดว่าแนวโน้มของตัวราคาทองคำเนี่ยน่าจะ มีโอกาสฟื้นตัวไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หลังจากราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็สามารถติดกลับขึ้นไป แนะนำให้ Open Long นะครับในตัวของ จี โอ ยู สองสอง หลังจากฟื้นตัวเหนือแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญเนี่ยกลับขึ้นไปโดยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ แล้วก็มีแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เป็นจุด Take Profit ในระยะสั้นสำหรับการลองในตัวของ จี โอ ยู สองสอง สำหรับฝ่ายวิเคราะห์วันนี้มีเท่านี้ขอบคุณครับ